ป๊าป๊ามีคอมเมนต์จากทางลูกค้าที่ซื้อ product เราไปค่ะป๊าว่าลองเอาลาแทมมาฉีดต้นที่เป็นโรค
ครับ ครับ
รอบเดียวอาการใบดีขึ้นมากครับ ก่อนอื่นก็ปรบมือก่อนนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพ <laughs> ป๊ามีอะไรเสริมไหม
ได้ยินคอมเมนต์นี้แล้วก็ชื่นใจ นะครับแต่ก็มีหลายๆเกษตรกรนะที่ใช้แล้วก็ได้ผลดีบางทีไม่ได้ลงในคลิปนี้หรอกเพราะว่า โทรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าถ้าคุณเห็นว่าต้นไม้ของคุณเป็นโรคคุณก็ฉีดเริ่มแรกเนี่ยเราก็แนะนำให้ฉีดทุกๆ 5-7 วันครั้งอย่างกรณีที่เป็นกับทุเรียนยางไหลเงี้ยเขาก็เอาไปทาวันนี้พรุ่งนี้แผลแห้งมันก็ตอบโจทย์ตรงนี้ว่ามันรักษาได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าแผลหายแล้วความเป็นโรคลดลงแล้วแต่คุณต้องฉีดต่อเนื่องกันไปจริงๆยาตัวนี้นะมันเป็นอะไรมันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นพืชที่เราดูแลรักษาอยู่ตรงนี้แหละคุณใส่ไปทุกๆ 5-7 วันแล้วคุณดูว่าต้นไม้ของคุณอาการดีขึ้นประมาณสักเดือนหนึ่งคุณก็เปลี่ยนมาเป็นสัก10 วัน 15 วันก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คุณต้องดูว่าลาแทมแอนเธอร์เนี่ยไปทำให้ภูมิคุ้มกันมันตื่นตัวแล้วไม่มีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันตก ถ้าตกเมื่อไหร่เนี่ยเชื้อต่างๆมันก็เข้ามาทำลายต้นพืชเราได้เพราะฉะนั้น 5-7 วันก่อนนะต่อไปก็ประมาณสัก10 วัน 15 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความสมบูรณ์ของคุณต้นไม้ของคุณแล้วก็ดูว่าภูมิคุ้มกันก็คือถ้ามันเป็นโรคเมื่อไหร่แสดงภูมิคุ้มกันมันตก
ทีนี้คำถามที่ได้ยินบ่อยๆค่ะป๊าว่าใช้ได้ตอนอายุต้นเท่าไหร่ ใช้ได้ช่วงไหนของอายุต้น ตอบให้เลยว่าสามารถใช้ได้ทุกช่วงของอายุต้น
ทุกช่วงใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แนะนำใช้ต่อเนื่องด้วย เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้เป็นตัวกำจัดโรคอย่างเดียว เราไม่ได้รอให้เป็นโรคแล้วเราค่อยใช้ แต่เราจะต้องใช้ระยะยาวใช้ต่อเนื่อง เพื่อให้ต้นพืชเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่
ถูกต้อง
แข็งแรงแข็งแกร่งตลอดเวลามันก็จะต้านทานต่อโรคและแมลงได้ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง